ทางด้านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลฮาวิฟประเทศอิสราเอลครับก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือคนไทยกลุ่มที่ 2 กลับถึงประเทศไทยในช่วงเย็นของวันนี้ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลฮาวีประเทศอิสราเอลได้ช่วยอำนวยความสะดวกแรงงานไทยซึ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ตะวันออกกลางและหลบหนีมาอยู่ในพื้นที่อันตรายจำนวน 19 คนโดยให้โดยสารเที่ยวบินของสายการบิน El Al Israel Airlines เที่ยวบิน LY 085 ซึ่งออกเดินทางจากกรุงเทลฮาวีฟในเวลา 4:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นและก็มีกำหนดถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลา 17:15 น.ของวันเดียวกันโดยจะเป็นเที่ยวบินเที่ยวที่ 2ที่ทางสถานเอกอัครราชทูตได้จัดส่งคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นในโอกาสนี้เองนะครับทางสถานเอกอัครราชทูตก็ได้มีการจัดรถพาแรงงานไทยบางส่วนไปสนามบินพร้อมเตรียมอาหารน้ำให้แรงงานไทยทั้ง 19 คนด้วย
ด้านนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปร่วมประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินต่อสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลณกระทรวงการต่างประเทศที่ประชุมได้หารือแนวทางในการอพยพคนไทยเกือบ 6,000 คนกลับประเทศนายกรัฐมนตรีสั่งการให้เตรียมเครื่องบินให้พร้อมและยังมีเครื่องบินพาณิชย์จากสายการบินนกแอร์2ลำแอร์เอเชีย2ลำส่วนสายการบินไทยนั้นจะให้คำตอบในวันนี้โดยจะเป็นการบินพิเศษผ่านน่านฟ้า4ประเทศโดยกระทรวงการต่างประเทศจะใช้เวลาในการประสานเพื่อขออนุญาตบินผ่านน่านฟ้าภายใน 48 ชั่วโมง
ด้านนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางออนาซากิฟเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้เข้าเยี่ยมคารวะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีณห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่ารัฐบาลได้ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นด้วยความกังวลหวังว่าสถานการณ์จะกลับมาปกติในเร็ววันและขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินไทยขอคัดค้านความรุนแรงที่เกิดขึ้นในทุกรูปแบบโดยทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์รวมถึงคนไทย
เอกอัครราชทูตอิสราเอลกล่าวว่ารัฐบาลอิสราเอลเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความสูญเสียเกิดแก่ผู้บริสุทธิ์โดยพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนไทยและผู้บริสุทธิ์ทุกคนพร้อมจะดูแลทุกคนที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเหมือนเป็นพลเมืองของตนเองแต่ขอให้เข้าใจว่าอิสราเอลเผชิญกับสงครามรูปแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนทั้งนี้ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ ร่วมมือกับรัฐบาลไทยท่ามกลางสถานการณ์และความท้าทายที่เกิดขึ้นนี้อย่างดีที่สุด ซึ่งตอนนี้ได้อพยพคนที่อยู่ในพื้นที่อันตรายออกมา 4 กิโลเมตรจากพื้นที่อันตราย
รัฐบาลไทยเองนะครับให้ความสำคัญสูงสุดในสวัสดิภาพและความปลอดภัยของคนไทยในอิสราเอล ซึ่งมีอยู่ประมาณ 30,000 คน โดยนายกรัฐมนตรีได้มีการหารือกับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟอย่างใกล้ชิด เพื่อติดตามประเมินสถานการณ์ และจัดแผนให้การช่วยเหลือคนไทย ขอบคุณฝ่ายอิสราเอลที่ให้การสนับสนุนคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรง และขอรับการสนับสนุนความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของคนไทยทุกคน
ขณะนี้นะคะมีคนไทย 16 คนถูกลักพาตัว ซึ่งรัฐบาลห่วงกังวลต่อความปลอดภัยของคนไทยเหล่านี้ ขอให้รัฐบาลอิสราเอลให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้คนไทยทั้ง 16 คนได้รับการปล่อยตัว รวมทั้งขอความสนับสนุนภารกิจการพาคนไทย ซึ่งลงทะเบียนเกือบ 6,000 คนต้องการกลับบ้าน ซึ่งเอกอัครราชทูตกล่าวว่า ขอให้เชื่อว่าจากความร่วมมือทุกทาง ให้ความช่วยเหลือทุกทางที่ทำได้เพื่อช่วยคนไทยและโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ขอให้นายจ้างชาวอิสราเอลได้ดูแลลูกจ้างชาวไทยทุกคนอย่างดีด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้เองนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลังจากมีการพูดคุยกับทางทูตของอิสราเอลแล้วเนี่ยก็ได้ออกมาให้ความมั่นใจกับพี่น้องคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ว่าสำหรับแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลตอนนี้และได้รับผลกระทบเนี่ยท่านจะมีการจัดเครื่องบินไปรับกลับโดยด่วนตอนนี้ทราบว่ามีการแจ้งไว้ประมาณ
ใช่ค่ะ
6,000 คนแล้วแต่ก็จะทยอยพากลับบ้านโดยด่วนนะครับ
ค่ะยังไงก็แล้วแต่เราก็คนไทยก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะคะ
ครับผม